สวัสดีค่ะทุกๆคนมื้อนี้แอนสิพามาอั่น เบิ่งเนาะจ้าเนาะว่า ผงอิหยังเป็นอิหยังแหน่ที่เราเอาไว้เฮ็ด เค้ก รสชาติเขาสิได้ถูกปากเราเนาะเพราะว่าอั่นมาอยู่เมืองนอกเนาะสไตล์ในการเฮ็ดเค้กของ ต่างประเทศกับอั่น กับบ้านเรานี่มันสิต่างกันจ้ะรสชาติความนุ่มความอิหยังจั่งซี้มันสิต่างกัน อันดับแรกเลยเนาะจ้าเนาะแอนจะพาเบิ่งอั่นตัวที่เฮ็ด ตัวนี้เนาะจ้าเนาะ โซดาเบกกิ้งเด้อจ้าเด้อตัวนี้ เอาไว้ใส่สำหรับอั่นปาท่องโก๋ ปาท่องโก๋ตัวนี้ก็ใส่ตัวนี้ ไอ้ที่มันเป็นที่เป็นว่าแป้งหมักไหมจ้ะตัวนี้ สำหรับว่าหมักแป้งให้มันมีความกรอบไปในตัวอิหยังจั่งซี้นะ ตัวนี้ ก็สิเป็นพวก กลิ่นเติมแต่งพวกผิวมันมีหลายอย่างจ้ะตัวนี้มันก็สิมีวานิลาแล้วก็ มีส้มตัวนี้เขาก็สิขูด เราเติมแต่งให้มันเป็นกลิ่นเป็นอิหยังจั่งซี้นะเราอยากได้จั่งซี้แหมเนี่ยเราสามารถได้มันก็สิมีวานิลามีหยัง ตัวนี้ก็สิเป็น เจลาตินจ้ะเยลลี่ มันสิเป็นคล้ายๆแบบพวกเฮ็ดเยลลี่จั่งซี้ล่ะเราก็เอาเป็นผงวุ้นผงวุ้นก็แทนได้จ้ะแต่ว่าปริมาณเราต้อง เบิ่งให้ดีว่าเราสิเอาแบบใดจั่งซี้นะ เราก็ต้องศึกษาอันดับแรกแน่นอนทุกสิ่งทุกอย่างเราเอาไปลองเฮ็ดครั้งแรกเนี่ยเราสิยังยังบ่เป๊ะดอกจ้ะแต่ว่า ครั้งต่อไปอะเราก็สิได้รู้ว่ามันปรับน้อยปรับหลายปานใดเราก็ต้องเรียนรู้ก่อนจ้ะเพราะว่าการที่เราเบิ่งสูตรในอั่น YouTube เนาะจ้ะเนาะ เขาก็สิบอกเราว่าเป็นเป็นนั่นเป็นนี่เราก็ต้องไปศึกษานำว่าบางคนก็บอกเป็นถ้วยตวงบางคนก็บ่มีถ้วยตวงเราก็ต้องไปเบิ่งในอินเทอร์เน็ตว่าหนึ่งถ้วยตวงนี่มัน เท่ากับกี่กรัมกี่ลิตรก็ว่ากันไปเนาะจ้ะเนาะตรงนั้นเราต้องไปศึกษาเองอีกต่างหากแต่ว่าตัวนี้แอนสิมาแชร์ก่อนว่าตัวใดใช้ดีตัวนี้ก็เป็นสีจ้ะ ตัวนี้เป็นสีที่ออกแบบคล้ายๆมันบ่เป็นน้ำ ตัวนี้สิเป็นน้ำจ้ะ ตัวนี้สิออกเป็นน้ำกว่าตัวนี้สิคล้ายออก เจลลี่นิดนึงจ้ะนึบๆนิดนึงจ้ะตัวนี้สำหรับที่แบบว่าเรา ทำขนมเค้กแล้วเราบ่ต้องการให้แบบว่าเพิ่มปริมาณน้ำในเนื้อเค้กมากเกินไปเราก็ใส่ตัวนี้ได้จ้ะตัวนี้ พวกนี้เขาสิเป็นแบบเจลลี่จ้ะมีหลายสีจ้ะออกนึบๆนิดนึงคือแบบว่าบ่ต้องเปลี่ยนแปลงสูตรอะไรมากมายบ่ต้องใส่น้ำเยอะจังซี่แหมจ้ะตัวนี้เขาสิเป็นเจลลี่มีหลายยี่ห้อ ไปเลือกเอาเลยจ้ะตัวนี้ก็สิเป็นตัวนี้ก็สิเป็นอันน้ำจ้ะตัวนี้ ใส่ดีอยู่สีเข้มน้ำจ้ะตัวนี้ แบรนด์นี้ส่วนมากเลยจ้ะดีเด้อจ้ะตัวนี้ ลองเอาไปเบิ่งเด้อ ยี่ห้อเนี่ยเขาดี ต่อไปก็สิเป็นกลิ่นเด้อจ้ะเด้อ กลิ่น ตัวนี้เป็นกลิ่นจ้ะตัวนี้เป็นกลิ่นบลูเบอร์รี่ วานิลาแล้วก็สตรอเบอรี่จ้ะตัวนี้ กลิ่นจะออกหอมออกหอมแบบนุ่มมากเลยจ้ะตัวนี้แต่ว่าตัวนี้บ่อยากแนะนำปานใดแต่ว่าก็เป็นกลิ่นคือกันจ้ะ ตัวนี้มันสิมาแบบว่าเป็น เป็นแพ็คไหมจ้ะเนี่ย แพ็คแพ็คหลายๆสิมีกลิ่นทุกอย่างเลยกลิ่นเลมอนกลิ่นอันนี้อิหยัง วานิลาอิหยังจั่งซี้จ้ะแต่ว่าข้อควรระวังถ้าใครไปซื้อมาเนาะจ้ะนะผู้ใดไปซื้อมาแล้วให้ระวัง กลิ่นเขาแห้งมากเลยจ้ะตัวนี้กลิ่นเขาจะแห้งมากเลยหยดลงไปหยดสองหยดอื้อหือตีดังบักคักเลยจ้ะ สำหรับผู้ใดมักกลิ่นแห้งๆก็แนะนำจ้ะตัวนี้แนะนำแต่ว่าให้ดีนี่จ้ะตัวนี้หอมจ้ะกลิ่นพวกนี้หอมตัวนี้ เนี่ยไปเบิ่งเอาเลยต่อมาก็สิไปเบิ่งอันผงฟูนะจ๊ะเนาะ ผงฟูก็นี่ก็สิเป็นผงฟู ตัวนี้ก็ผงฟูจ้ะ ตัวนี้ก็ผงฟูจ้ะ อันนี้ก็ผงฟู แต่ว่าเขาจะมีรสชาติหวานนะจ๊ะเนาะตัวนี้เหมาะสำหรับขนมปังที่แบบว่าเฮาไปเฮ็ดให้มันออกรสชาติหวานจักหน่อยเนี่ยสำหรับคนไทยเนาะจ้ะเนาะเนี่ย จะถูกใจมากเลยตัวนี้เวลาเฮาเอาไปหมักเฮ็ดขนมปังสิมีรสชาติหวานอยู่แล้วจ้ะตัวนี้ อ่าแล้วก็ ผงฟูไปแล้ว ตัวนี้ก็สิเป็นยีสต์จ้ะ ยีสต์นี่ก็สิมีหลายยี่ห้อแต่ว่ายี่ห้อเนี่ยใช้ดีเขาสิมีกลิ่นกลิ่นหอม ยี่ห้ออื่น ก็ใช้ได้จ้ะแต่ว่าก็คือยังว่าล่ะเฮาไปเบิ่งเอาเฮามักแบบใดเฮาถูกใจแบบใดจ้ะแต่ว่าแอนใช้มาแล้วแอนถูกใจแบรนด์นี้มากที่สุดเนาะจ้ะเนาะว่าดีอยู่ดีจ้ะตัวนี้ แล้วตัวนี้ก็คือนี่จ้ะ เป็น Cream of Tartar แม่จ้ะสำหรับเฮาไปซื้อวิปปิ้งครีมเป็นกล่องมาแล้วส่วนมาก ส่วนมากเฮาตีแล้วเขาสิบ่ค่อยแข็งโตให้ใช้ตัวนี้จ้ะ ผสมลงไป ปริมาณอิหยังก็อ่านเบิ่งเอาโลดพี่น้อง เพราะว่าอันกล่องนึงมันก็แล้วแต่ขนาดเฮาซื้อมาเนาะมันก็มีกล่องน้อยกล่องใหญ่เนาะจ้ะเนาะวิปปิ้งครีมเนาะตัวนี้เฮาก็เอาผสมลงไป อย่างบ่หลายเฮาก็ผสมมันเครื่องช้อนชานี่แหละจ้ะ ปริมาณเนาะปริมาณมันบ่มันบ่ตายโตปานใดดอกเพราะว่ามันก็ขึ้นอยู่ที่แล้วแต่สูตรเนาะจ้ะเนาะว่าขนาดปริมาณเฮา ส่ำใดจั่งซี้เนี่ยจ้ะ Cream of Tartar จ้ะ ไผตีครีมอิหยังบ่ตั้งยอดเหลวจั่งซี้เนี่ยตัวนี้ไปซื้อมาใส่จ้ะ แล้วก็ ตัวนี้ก็สิเป็นผงเคลือบเงาจ้ะเห็นบ่เวลาเขาแต่งเค้กอิหยังจั่งซี้นะ ตัวนี้แต่งเค้กแต่ว่าตัวนี้ต้องผสมน้ำร้อนแล้วก็ คนให้ละลายแล้วเราก็ค่อยมาทามาทาเราอยากให้ ผลไม้อิหยังที่เราแต่งหน้าเค้กมีความเงาจั่งซี้แหมจ้ะเห็นบ่ เราก็เอามาทามาแต้ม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 มาทา เนี่ยเขาก็สิเกิดความเงาให้เราตัวนี้จ้ะตัวนี้ ภาษานี่ก็ตัวนี้ก็เป็นเจลาตินจ้ะ เนี่ย ตัวนี้ก็เป็นแบบ ตัวนี้เนาะ นี่กับตัวนี้ ตัวนี้สิเป็นแบบแผ่น ตัวนี้เป็นแบบแผ่นจ้ะตัวนี้ เนี่ย ถ้าเอาไปแช่น้ำเย็น ให้เกิดความนุ่มแล้วเรายังเอามาเฮ็ดตัวนี้ อันนี้ก็เป็นผงคือกัน ไปแช่ไปไอ้ละลายในน้ำเย็นจ้ะ ใส่ลงไปแล้วก็เอาน้ำเย็นละลาย <coughs> เขาก็ยังสิฟูตัวขึ้นมาเนาะจ้ะเนาะ ส่วนตัวนี้ ก็เจลาตินคือกันจ้ะ แต่ว่าต้องไปผสมน้ำร้อน ต้องไปทำความร้อนเขายังสิฟูขึ้นจ้ะตัวนี้ เนี่ยตัวนี้ ตัวนี้ทำความเย็น สองตัวนี้ทำความเย็นได้เลย ตัวนี้ผ่านความร้อนจ้ะ ตัวนี้คือเบกกิ้งโซดาบอกไปแล้วนะจ๊ะเนาะ ตัวนี้เนาะ ไว้เฮ็ดปาท่องโก๋เด้อ ตัวนี้ ไว้ผสมกับปาท่องโก๋จ้ะ แล้วก็ เกลือนี่ก็ น้ำตาลไอซิ่งจ้ะ น้ำตาลไอซิ่งก็สิมี หลายยี่ห้อบ่ถึงหลายยี่ห้อสองสามยี่ห้อนี่แหละจ้ะ ประมาณนี้แหละประเทศอันนี้ ประเทศสโลวีเนียจ้ะ เนี่ยน้ำตาลไอซิ่งสำหรับ ผู้ใดมักเนาะ โรยใส่ตะแกรงก็ตีป๊อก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 เพื่อความสวยงามจังซี่นะ นี่จ้ะ แล้วก็โรยอันส่วนมากเขาสิโรยแบบพวกโดนัทจังซี่เนาะ ฝรั่งเขาสิเพิ่นสิเอาโรยโดนัทจังซี่แหมจ้ะ หน้าโดนัทจังซี่ ถ้าเฮามัก ผู้ใดมักก็เนี่ยโรยได้เลยจ้ะตัวนี้เนาะ ตัวนี้น้ำตาลไอซิ่งจ้ะ ที่นี่สิมา ตัวนี้ มาไปสิพาเบิ่งอันแป้งจ้ะ คลิปจะยาวจักหน่อยแล้วจ้ะเนาะสิเฮ็ดเป็นคลิปเดียว นี่คือส่วนของการทำอันเค้กเนาะจ้ะเนาะ กับซาลาเปา ตัวนี้เป็นแป้งข้าวโพดจ้ะ นี่ ภาษาสโลวีเนียเขาก็สิว่านี่จ้ะ เขียนว่าจั่งซี้ล่ะ บ่กล้าออกเสียงย้านออกเสียงผิด คุลุส คุลุสนาอีหยังนี่ล่ะ นี่ล่ะแปลว่าข้าวโพดจ้ะตรงนี้เนาะ แป้งข้าวโพด นี่คือแป้งข้าวโพดจ้ะ สิออกสีเหลือง นี่ก็ ที่นี่มาเบิ่งความแตกต่างระหว่างแป้งสาลีเนาะจ้ะเนาะ มันสิมีสะแป้งสาลีชนิดเบากับหนัก ก็คือเขาแยกประเภทนี้ นี่คือแป้งสาลี นี่คือห้าร้อย นี่คือความอันความเบาของเขาแตกต่างกัน ตัวนี้จะสี่ร้อย ตัวนี้ห้าร้อย ตัวนี้คือเขาก็สิมาเฮ็ดขนมปังทั่วๆไปก็คือ ถ้าเราอ่านเจอใน YouTube ว่าแป้งสาลีอเนกประสงค์ ก็คือเราสามารถใช้ห้าร้อยนี้ได้ ส่วนแป้งเค้ก ส่วนแป้งเค้กเราก็ใช้ได้จ้ะยี่ห้อนี้ก็คือเราเอาที่สี่ร้อย ความเบาเขาสี่ร้อย ใช้ได้ทุกยี่ห้อจ้ะ ตัวนี้ก็สี่ร้อย ตัวนี้ก็ใช้ได้จ้ะ ตัวนี้ก็ใช้ได้ ให้เราสังเกตเอาสี่ร้อยหรือห้าร้อยเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่ง อ่าประเทศอันสโลวีเนียเนาะจ้ะเนาะ เขาจะมีความต่างนี่นี่คือห้าร้อยโตนี่คือแป้งสาลีอเนกประสงค์ที่มีห้าร้อยให้เราทำความเข้าใจจังซี่เนาะจ้ะเนาะแป้งเขาสิมีความความหยาบบ่ละเอียดกว่าสี่ร้อยเนาะจ้ะเนาะ เนี่ย ห้าร้อยให้เราสังเกตให้เราอ่านเบิ่งแป้ง เอาง่ายๆห้าร้อยนี่ให้เราคิดเป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์เนาะจ้ะเนาะสี่ร้อยให้เราคิดเป็นแป้งเค้กแต่ที่เด็ดที่นี่แอนไปหามาพ้อ แอนไปหามาพ้อคือ การทำเค้กออกมาให้เนียนและนิ่ม แป้งยี่ห้อใดใส่ดี ยี่ห้อนี้ ใส่ดีที่สุดจ้ะเพราะว่าแอนลองมาหลาย ลองมาหลายแป้งแล้วเนาะจ้ะเนาะเนี่ยตัวนี้ไปหาซื้อเด้อมีอยู่อันเล็กแค่จ้ะตัวนี้เนาะ เฮ็ดเค้กออกมานี่โอ้นุ่มมากๆนุ่มกว่าสี่ร้อยจังใดนุ่มกว่าแน่นอนจ้ะตัวนี้เอามาเฮ็ดแป้งเค้กเลยตัวนี้เด้อ นุ่มอีหลี เฮ็ดเค้กเฮ็ดพวกเนื้อเค้ก แซ่บตัวนี้แซ่บ นุ่มมากๆเลย ตัวนี้ก็สิมาอันนี้จ้ะ เป็น กระดาษเนาะ กระดาษใส่นี่ก็สิมีขนาดจังซี่ล่ะตัวนี้ก็สิไว้ใส่พวกขนมเปี๊ยะ เนี่ย เฮ็ดก้อนกลมๆมีหลายสีหลายแบบหลายขนาดพี่น้องไปเบิ่งหาเลือกเอาโลดมักลายใดเนาะ เนี่ยขนาดเขาก็สิน้อยจังนึง มื้อนี้ก็ไปซื้อมาว่าสิมาเฮ็ดอันคัพเค้กแต่บ่มีถ้วยพี่น้องห้างเขาก็บ่เปิด ห้างที่เคยไปซื้อน่ะ เขาก็บ่เปิด อันนี้เขาก็ใส่ได้อยู่ เป็นคัพเค้กพี่น้อง ถ้วยคัพเค้กเฮ็ดไว้จัดปาตงปาร์ตี้ ให้ลูกๆยามเทศกงเทศกาลเฮ็ดกินอยู่บงอยู่บ้านเนาะเนี่ย ลายเขาก็งามอยู่ดอกพี่น้องแต่ว่าอยากได้แบบอยากได้แบบลักษณะนี้ใหญ่ๆแต่ว่าบ่มีจ้ะห้างที่เขานั่นเขาบ่เปิด ตัวนี้ก็สั่งมาทางเน็ตจ้ะตัวนี้ก็เป็นถ้วยคัพเค้กเป็นถ้วยกระดาษ แต่แกะได้อีกก็งามอีกแบบพี่น้อง เฮาไปเลือกเบิ่งเอาโลดเฮามักแบบใดเนาะเนี่ยคัพเค้กถ้วยคัพเค้กพี่น้อง เนี่ยตรงนี้คลิปนี้สิยาวจังหน่อยเด้อต่อไปสิเอาอยู่อัน เอียงมาแชร์กะ เดี๋ยวสิมาอันเฮ็ดวิดีโอฝากเด้อจ้ะเด้อผู้ใดมีอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ในใต้คลิปได้เลยจ้ะนี่คือส่วนของการทำเค้กนะจ๊ะเนาะแอนเอามาฝากอย่าลืมเด้อนี่ นุ่มสุดในการทำเค้กเด้อจ้ะเด้อชิฟฟ่อน คัพเค้ก เนื้อเค้กจะนุ่มมากๆตัวนี้ยี่ห้อนี้มีขายที่เล็กแค่เด้อจ้ะเด้อ แอนฝากกด Subscribe กดติดตามให้นำเด้อ เนี่ย แอนก็เอามาฝากซ้ำนี่ล่ะจ้ะตัวนี้คือในส่วนอย่างอื่นเดี๋ยวแอนจะทำคลิปออกมาเรื่อยๆเนาะจ้ะเนาะมาฝากเนาะ เจอกันคลิปหน้าเด้อจ้ะเด้อฝากกด Subscribe ให้นำแน่กดแชร์กดไลค์ให้นำแน่เด้อจ้ะเด้อไปแล้วจ้าหวัดดีจ้า